อืม เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้านะคะสมสมมติว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก่อน เมื่อนักเรียนสมัครเสร็จเรียบร้อยให้นักเรียนล็อกอินเข้ามานะคะใน wordwall ของตัวเอง นักเรียนก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ หรือจะเจอแบบอื่นก็ได้นะคะ แล้วให้กดที่ปุ่มคำว่า wordwall ซ้ายมือสุดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นเกมแบบนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วมันจะมีทั้ง match up เดี๋ยวครูจะอ่านจากบนลงล่างนะคะ match up random wheel group sort random card find the match anagram game show quiz true or false quiz missing word unjumble matching pairs open the box label diagram whack a mole matches แบบนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นทั้งหมด มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สองอ๋อ มีนี่ด้วย Balloon Pop มี Airplane มีอยู่ สิบแปด แบบนะคะ ให้นักเรียนเลือกที่จะเล่นอันไหนก็ได้เลือกเล่นนะคะ แต่ว่าอันที่ไม่ควรจะไม่ใช่ไม่ใช่ควรเล่นนะคะ ไม่ไม่ต้องเอามาเป็นแบบคือคือ random wheel อันที่ สอง จากซ้ายเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเอามาเล่น ไม่ต้องเอามาใช้ นักเรียนอาจจะเลือกแบบใดแบบหนึ่ง เช่นครูเลือก true or false ก็จะมีแบบนี้ค่ะ มีเกมแบบนี้เยอะแยะมากมายนะคะ true or false ก็ลองเข้าไป สมมุติครูเลือกมาที่ตัวนี้ can เลือกมาแบบเนี้ยนะคะ เลือกเกมให้เล่นแล้วลองสตาร์ทแล้วลองเล่นดูนะคะ ก็จะมีให้นักเรียนเล่น จะมีคำถามคำตอบเนี้ย Can a lion sing? No, it can't แบบเนี้ย อันนี้คือ true false นะคะ Can a cat walk? Yes, it can. เล่นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง เล่นจนพอใจ ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็ออกไปเล่นตัวใหม่ ถ้านักเรียนพอใจอันไหนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนลองมาที่คำว่า more ด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ดูคำว่า edit content นี่คือแก้ไขเนื้อหานะคะ เป็นตัวที่ใช้สำหรับแก้ไขเนื้อหาทั้งหมดเลย นักเรียนก็มา edit ตรงนี้ แก้ให้เป็นของตัวเองนะคะ โดยที่ตัวเนี้ยก็ให้เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็ถ้านักเรียนกดคำว่า done ไปนะกดคำว่า done ไปปุ๊บเอารอนิดนึงนะคะ กดคำว่า done ปุ๊บ มันก็จะไปเป็นหน้าจอที่เราเราได้ออกแบบนะคะ คือเราแก้ไขคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นการออกแบบงานของเราให้เสร็จ ชึบก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบเนี้ย เรากดแชร์อ๋อเดี๋ยวเรากดแชร์ แล้วจะขึ้น share resource ตรงเนี้ย ให้เรามาใส่ ใส่แฮชแท็กตรงนี้นะคะ เป็นครูหนู เป็นอันแรกใส่ครูหนู แล้วก็ใส่เป็น English class นะคะ เป็น English class E N G L I S H C L A S S English class กดโอเค เสร็จแล้วก็ทำให้เกิดสีฟ้า แฮชแท็กตัวต่อไปก็ถ้าเป็นห้องม หกทับหนึ่งก็เป็น class six slash one ถ้าหกทับสองก็ class six slash two นะคะ ก็กดโอเค แล้วนักเรียนก็กดให้เป็นสีฟ้านะคะ ติด hashtag N and N กดโอเค แล้วก็กดสีฟ้าขึ้น add อีกนะคะ กดว่า easy English English กดโอเค แล้วก็กด hashtag ตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็กดอีก add อีกตัวหนึ่งนะคะ ผา in P H A I N ผา in กดโอเค โอเค แล้วก็นักเรียนก็กด hashtag ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็กด publish เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือพอเรากดเรียบร้อยแล้วเราค่อยแชร์ ก่อนแชร์นะคะ เราต้อง set assignment ก่อน กด set set assignment แล้วก็ start แบบเนี้ยนะคะ แล้วค่อย copy copy เอาตรงเนี้ยมาส่งครูนะคะ นี่ก็คือการสร้างเกมด้วยตัวเอง ส่วนคำศัพท์ก็คือตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ อันนี้